มาต่อด้วยลูกหมากปีกนกบนนะคะของ Toyota รถกระบะนะคะ LN56 แล้วก็ Mighty นะคะ ตัวบน เดี๋ยวแกะออกมารีวิวเลยนะคะ เดี๋ยววัดดูก่อนนะคะ สินค้าเป็นสินค้าใหม่นะคะ แต่ว่าเก็บนานนะคะ สินค้าใหม่แต่เก็บนานเก่าเก็บนะคะ ตามนี้เลย รูนะคะไม่มีเกลียวนะคะ8 มิลค่ะ8 มิลทั้ง4รูเลยนะคะ แล้วก็ วัดชิดในเลยนะคะ23 มิลค่ะ ระยะห่างเท่ากันนะคะ23 มิล แล้วก็ ระยะห่างตัวนี้นะคะ82 มิล ก็เราวัดเลยนะคะ66 มิลนะคะ วัดตามนี้เลย แล้วก็น็อตนะคะน็อตลูกหมาก น็อตลูกหมากน่าจะ14 มิลนะคะ น็อตลูกหมาก14 มิลค่ะ